GAC AION นำทัพรถยนต์ไฟฟ้า AION Y Plus และ AION อี เอส เข้าร่วมงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเปิดตัว Hyper เอช ที เอส ยู วี ไฟฟ้า Luxury ระดับ High-End อย่างเป็นทางการ นำเสนอทางเลือกที่เหนือกว่าสำหรับผู้บริโภคชาวไทย ด้วยความหรูหราระดับพรีเมียม ดีไซน์ล้ำสมัย พร้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรมอัจฉริยะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสัมผัสยนตกรรมที่เหนือระดับ ที่จะเปิดประสบการณ์การเดินทางไปสู่โลกอนาคตครั้งใหม่ที่บูธ GAC AION ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ณ อาคาร Challenger หนึ่งสาม Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ